ลูกใครนะสวยแท้งามแท้ ลูกใครคะ
พ่อสีฟ้า
อ๋อลูกพ่อพี ลูกพ่อพีแม่เปรี้ยวเหรอ ลูกแม่เปรี้ยว มากินข้าวกัน
อะไรเนี่ย
ลูกใครเนาะสวยแท้งามแท้
โอเคแบบนี้ ยิ้มข้าวมาให้หนูหน่อย
เตรียมข้าวให้หนูหน่อย ใส่ไข่ดาว
จิ้ม
จิ้มอร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ อ้ำ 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 อู้เก่ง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  เก่งเก่งอ้าว ใครโทรมาเนาะ แต่เช้าเลย นะ
เป็นเบอร์อ้างอิงอันนี้คุณเป็นย่าเขาหรือคะหรือว่าไงเอ่ยกับคุณชลิตาที่เล่นก็
ย่าไม่ ค่ะย่าย่าไม่รู้คุณสาริตานะคะไม่รู้ค่ะ
อาชีอยากกิน
อ่าตรงนี้ย่าไม่
ค่ะ
ไอ้ตัวโตนะ
รู้จักหรือว่าไงคะ
ค่ะไม่รู้ค่ะป้าไม่รู้
แต่โรงเรียน
ค่ะ
ค่ะป้าไม่รู้จักเขาค่ะ
อ่างั้นตรงนี้แล้วแต่ว่าอ่าย่าจะพูดจริงหรือไม่จริงนะเดี๋ยวตรงนี้จะสามารถเปรียบเทียบไฟล์เสียงอันเก่าได้แต่ตรงนี้ถ้าย่ารู้จักหรือนึกออกนะย่านะย่ารีบไปแจ้งให้เขาลบชื่อเบอร์โทรย่านี่ออกจากระบบด่วนเลยคือตอนนี้ค่ะเขามากู้เงินไว้แล้วใส่ชื่อเบอร์โทรย่าเป็นเบอร์อ้างอิงตอนนี้ชื่อย่าติดอยู่เบอร์แรกแล้วก็เบอร์คนเดียวแล้วนะคะเบอร์คนอื่นคุณชลิตาเมื่อกี้ลบออกหมดแล้วนะคะเดี๋ยวตรงนี้ย่าจะเดือดร้อนได้และมันไม่คุ้มกัน
ไปไปลบไปลบที่ไหน
ย่าคะงั้นตรงนี้ตกลงย่าเป็นอะไรกับเขา
ให้ย่าไปลบที่ไหนคะ
ว่าย่าเดี๋ยวตรงนี้ย่าต้องไปแจ้งเขาค่ะให้เขาลบชื่อเบอร์โทรย่าออกเดี๋ยวหนูถามก่อนว่าตกลงย่าเป็นอะไรกันกับเขา
ย่าไม่ได้เป็นอะไรค่ะย่าไม่รู้จักเขาเลยค่ะ
อ่า อ่างั้นเดี๋ยวตรงนี้ย่าไม่รู้จักเขาแต่เขารู้จักย่าเดี๋ยวตรงนี้มันจะเดือดร้อนได้งั้นย่าจดเบอร์ลงท้ายสามตัวหลังของเขาค่ะย่าเป็นเบอร์สามเจ็ดสามค่ะ
สามเจ็ดสาม
ย่าเช็คในมือใช่ย่าเช็คในมือถือตอนนี้เลยก็ได้ค่ะว่ามีเบอร์ไหนที่ลงท้ายด้วยสามเจ็ดสามบ้าง และย่ารีบติดต่อให้เขาลบเบอร์ย่าออกด่วนเลยนะคะ
อาชีอยากกินแค่นี้
คือเขามากู้เงินไว้ใส่ชื่อเบอร์โทรย่าเป็นเบอร์อ้างอิงนะคะตอนนี้นะหรือย่าสามารถจดชื่อเขาค่ะย่านางสาวชลิตาอินศรีจะจดจะจำก็ได้นะแล้วก็เดี๋ยวย่าค่ะไปเช็คตามทะเบียนราษฎร์หรือตามเฟซทางไลน์ได้เลย
แล้วแล้วย่าจะไปลบ
นะคะเพราะเขา
ย่าจะไปลบที่ไหนคะเพราะว่าย่าไม่รู้อะไรเลย
น่าย่าเนี่ยย่าต้องแจ้งเขาค่ะ
แจ้งแจ้งที่ไหนคะเพราะว่าย่าก็ไม่รู้จักคุณ
สอบถามสามารถแจ้งเลยค่ะ
ค่ะย่าก็ไม่รู้คุณสาริตานี่ย่าไม่รู้เลยนะคะว่าเขา
ค่ะ ไม่ไม่ย่าย่าไม่รู้จักเรื่องอะไรจะเดือด
อยู่ที่ไหน
ชีเขียนให้หนู
ร้อนได้เดี๋ยวย่าลองไปติดต่
โอ
หน่อย
อย่าต้องไป้ติดต่อสอบถามนะย่านะว่าเขาเป็นใครยังไงเพราะเขารู้จักย่าเขาให้เบอร์ย่าไว้บ้าน
นั่นแหละไปสอบถาม
ลูกอมฉัน
หรือว่าหรือย่าก็อาจจะรู้จักเขานะ
ไปสอบถามที่ไหน ค่ะย่าจะไปรู้จัก
งั้นจดจำก่อนไหมไป
ย่าจะไปสอบถามเขาที่ไหน
ได้แจ้งย่าเรียบร้อยแล้วค่ะเกิดอะไรขึ้นบริษัทจะไม่รับผิดชอบค่ะ
โอ้ย่าจะไปติดต่อที่ไหน
อยากกินลูกอมนี่
อ่ะปิดไปแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะย่าก็ไม่รู้คุณสริตาอยู่ที่ไหนเนาะย่าย่าก็ไม่รู้นะคะ
กิน
อ้าว ตอนนี้โทรไปเขาก็ปิดเสียงแล้ว อ่ะกินข้าวต่อเรา
เปิดให้หนูหน่อยกินเอากิน
กินข้าวก่อนค่อยกิน
กินลูกอม
กินข้าวก่อนนะกินข้าวก่อน
กิน กินลูกอมนี่
จะจะไม่โตถ้าถ้าถ้ากินลูกอมก่อนมันจะไม่โตแล้วจะไม่ได้ไปโรงเรียน
อยากกินลูกอมมัน
โอเคนะ กินลูกอมแล้วกินข้าวด้วยใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ยเอาออกยังไงเนี่ย ไป
เด็กต้องออกถิก
ชิก
ตาม
อ๋อแบบนี้ขอบคุณค่ะ
มันค่ะ
จ้า อืม อ่ะ
มันละเอียดได้ด้วยอ่ะ
เอาออกเอาผมออก อ้ำอ้ำ
หนู หนู หนู
เช้านี้ไม่ดีแล้วมินมีสายโทรเข้าครูแล้ว ขู่ย่าแล้วให้ไปอะไรติด ติดต่อลบเบอร์ออกไปลบที่ไหนย่าจะรู้ในอยู่แต่โคกหนองนา ก็ให้เบอร์โทรก็ให้เบอร์โทรอันนี้นะคะไปเอาเบอร์ย่าไปอ้างอิง โอ้ย หนักใจจังเลยวันนี้ อ่ะมากินข้าวมาลุงมากินข้าวอิ่มแล้วค่อยไปด้านหน้า
ไอ้ที่อยากกินน้ำอ่ะ
น้ำเหรอลูก
ใช่
เดี๋ยวเอาน้ำให้ เดี๋ยวนะ แก้วก่อน
กางเกงหลุด
เกงดูด เกงหนูเดี๋ยวดูดนะ ไปไปมานั่งไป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 นั่งที่เก้าอี้ปะ ไปนั่งที่เดิมไปนั่งที่เดิมมานั่งนี่มานั่งนี่มานั่งนี่เดี๋ยวน้ำเอาน้ำให้ โอเคขอบคุณค่ะ มามามานั่งมา มานั่งเลยเร็ว มานั่งแล้วกินต่อ กินข้าวแล้วค่อยไปด้านหน้าสายแล้ว เอฟ ซี มาจะไม่เห็นใครนะด้านหน้านะ ไปกินข้าวแล้วก็ไปด้านหน้าแล้ว อ่ะ เอา เอาอีกคำหนึ่ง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 แล้วก็โอเคเลยอีกคำหนึ่งแล้วก็โอเคเลย มินอีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่งก็โอเคเลยอ่ะอ่ะกินไม่กินข้าวก็กินแต่ไข่อ่ะกินแต่ไข่โอเคเนาะโอกินแต่ไข่นะลูกเนาะอืมเอาเก่งเก่งเก่ง ลูกใคร
ไม่ต้องมากินด้วยจ้ะ หมาอย่ามองน้อยว่าหนูไม่ได้กินเลย
อยากกินกับมินเหรอ
หมาหมาไม่ให้กิน
มาเนี่ยอยากกินกับใครคะ อยากกินกับมินเหรอ
อืม
และมินว่ายังไง
หมาไม่ให้
ไม่ให้กินหรอก
ไม่กินหรอก
เป็นของของมันเป็นของอะไรนะ มันเป็นของใครนะ มันเป็นของเด็กหรือของ
มันเป็นของกิน
มันเป็นของกินของใคร
มันเป็นอาหาร
เป็นอาหารของใคร
มันน้ำลูกอมมันเป็น ของ
อันนี้มันเป็นของมินอันนี้มันเป็นของมินไม่ใช่ของหมา
ไม่ใช่ของหมา ของหมามีเยอะมาก
ของหมาอยู่ไหน
ของหมาเยอะมาก
อืมของหมามันเยอะแล้ว
เอาละเก่งเลย
อืม อ่ะก็แกงดูดเลย โอ้ทำไมมันดูดเลยนะ อ่ะมามัดไว้ หมดเลย โอ้กระโปรงสดสวยเลยนี่ ใครชื่อให้นี่ เอฟ ซี ฝากมาให้บ่ โอ้นางก็จะชอบไข่ดาวชอบที่ไข่แดงๆนะคะนางจะชอบไข่แดงๆอืม
เธอลืมไม่ดูชอบเคยอัน ลูกอมอันนี้
ลูกอมอันนี้ใครชื่อให้แม่เปรี้ยวเหร้อ
โอ ยไป
อ่ะอ่ะอ่ะอ้ำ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 ก่อนนะนะมามาแล้วมาแล้วอย่ามาแย่งมินนะของมินนะ
โอ้ ย ของมินไม่ต้องไว้แย่งอันมินเน่า
<laughs> อ่ะมามาไม่ไม่ให้แย่งของมินนะ
ไม่ให้เดี๋ยวไม่
อันนี้ของอันนี้ของหนู
มันเป็นของเด็กมัน
มันเป็นของเด็กอันนั้นไม่ใช่ของผู้ใหญ่เหรอ มันเป็นของใครนะ
มันเป็นของอาหาร
มันเป็นอาหารอาหารของคน
ของ เป็นอาหารของคนนะ
ไม่ใช่ของไม่ใช่ของหมานะ
ไม่ใช่ของหมา
มันเป็นของมิน น่ะมาแล้วมาอีกแล้ว
ไม่ใช่ของหมา
มาอีกแล้ว ของใครจ้ะ ของของเด็ก
มันเป็นของหมาหนูกินได้แล้ว
เอามามามากินข้าวอิ่มกันอิ่มแล้วก็ไปด้านหน้าแบบพี่หมิวรออยู่นะพี่หมิวมาแล้ว
อย่าง
พี่หมิวมาแล้วนะพี่หมิวรอน้องอยู่ พี่หมิวรอน้องอยู่ รอน้องมินอยู่ อ่ะโอเคนะคะมิน อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเพื่อนหนัง
อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีด้านหลังสวัสดีด้านหน้า
มาติด
อ่ะสวัสดีด้านหน้าเร็วๆ
ตีตูดตูด
<laughs> อ่ะสวัสดีด้านหน้าอ่ะร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ตูด ตูด ทงยางเด็ด
อ่ะอ่ะร้องดังๆร้องเก่งๆ
ทงยางเด็ดเช่นยังไง
ส่งยางแบดแทดยางบอย ส่งยางแบดอันนี้เหรอส่งยางแบดนะนี่เหรอชุดนี้เหรอส่งยางแบดนะ
ทงยางเม็ดเช่นยังไง กินน้ำเหรอ
เออ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดี